สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ก็จะมีปลานะครับที่ผมทำไว้หรือว่าผสมไว้นะครับ น่าจะเห็นกันอยู่ในคลิปนิดนึงนะครับ ใครที่ติดตามช่องของเรานะครับ ก็จะเห็นที่ผมลงลงคลิปสั้นไว้นะครับ ว่าปลามันเริ่มจะผสมกันแล้ว และวันนี้มันก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายวันนี้นะครับ เพราะว่าไข่ออกมาได้ประมาณหนึ่งวันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ที่ผสมเป็นยังไงบ้าง ปลาตัวไหนที่ผมผสมไว้นะครับ มาดูกันอีกสองวันนะครับว่าไข่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นไว้เกือบทุกวันนะครับ ผมจะลงคลิปสั้นของเกี่ยวกับปลาไว้ทุกวันนะครับ ก็ฝากติดตามฝากเข้ามาดูกันด้วยนะครับปะเดี๋ยวผมพาไปดูไข่แล้วก็พาไปดูปลาว่าผมผสมปลาตัวไหนไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาตัวผู้นะครับที่เราผสมไว้นะครับ ก็จะเป็นปลาตัวผู้ตัวที่หนึ่งที่เราซื้อมานะครับ ผมก็ได้ทำการเอาเขาเข้าคู่นะครับ กับปลาตัวเมียนะ แต่ตอนนี้ผมแยกตัวเมียออกไปแล้ว เพราะว่านี่เห็นไหมทุกคน ตู้ผมนะ เห็นไหมมีตะไคร่มีตะไคร่มีตะไคร่ตรงนี้นี่ไม่มีตะไคร่เพราะว่าผมเอาถาด ถาดวางไข่ไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคนสังเกตนิดนึงนะ มันจะมี จุดไข่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ขาวๆเนี่ย เนี่ยสองสามเม็ดเนี่ยก็ไข่เขาตกอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวก็ ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือว่าไม่ติดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ของเราสีก็โอเคนะครับ นี่แล้วก็มาอัปเดตเจ้าแซลมอนให้นิดนึง เดี๋ยวค่อยอัปเดตดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเมีย อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับที่ ที่ไข่ไปนะ นี่ เขาจะกลัวนิดนึง นี่ กระจกแบบมันมันเป็นฝ้าๆนิดนึงนะทุกคนยังไม่ได้ล้างเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดที่ใหม่ ตัวเมียตัวเนี้ยก็เข้ากับตัวผู้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทำการไข่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวผู้เขาฉีดน้ำเชื้อได้หรือเปล่านะครับสองตัวนี้นะ ตอนนี้ก็พักฟื้นนะครับ เพราะว่าเขาก็กัดกันยับ <laughs> ตัวเมียก็มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรักษาเขานะ เนี่ยทุกคนดูตู้ผมดิ ยังไม่ได้ล้างเลยสักใบเพราะว่า เดี๋ยวผมจะมีโครงการใหม่นะครับ ถ้าใครติดตามนะครับ ผมเนี่ยดูมันดูมันรกๆไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะ ทำชั้นวางตรงเนี้ยเป็นสองชั้นทั้งหมดนะครับนี่สอง ตรงนี้สองชั้นก็จะมีข้างล่างข้างบน ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่นี่เจ้าตัวผู้โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูไข่ครับ โอเคครับทุกคนนี่นี่ก็คือไข่ ไข่ของเขานะทุกคน นี่ เนี่ยครับไข่เขาก็ได้มาไม่แน่ใจว่ากี่ฟองนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มมีมีขาวๆแล้ว อันนี้ไข่ประมาณหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าไข่เริ่มออกมาเมื่อวาน แต่ตอนนี้เริ่มมีจุดขาวๆขึ้นมาแล้ว ก็คือจุดขาวๆก็คือไข่เสียนะครับ ไข่ที่มันไม่ได้ไม่ได้ไปต่อนะ ไม่รู้ว่ามันจะไม่ได้ไปต่อทั้งถาดหรือเปล่า แต่ขอให้มันติดนะ อยากดูว่าผมก็อยากผมก็อยากให้มันติดนะครับ เพราะว่าผมก็อยากดูพัฒนาการของปลานะ มันก็เป็นความท้าทายของผมด้วยแหละที่ผมทำปลานะครับ เอ่อชุดนี้ก็จะเป็นปลาทดลองนะครับ ว่าผมทำปลาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เนี่ยไข่นี่คือวันที่สอง คือเมื่อวานเขาเขาไข่มาแล้วผมก็จับจับแยกถาดมานะครับ เนี่ยถาดมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยผมก็เอามาไว้ในนี้นะครับ ส่วนไข่ผมก็เอามานี่ลงออกแบบนี้ ไม่รู้ว่าผิดหรือว่าถูกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ช่วยบอกกันด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวดิ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าอ่ะ ใครเป็นผู้เชี่ยวเชี่ยวชาญฝากดูให้หน่อยนะครับ นี่ดูดิ อ่ะ ผมขอให้มันติดนะ แต่วันนี้เริ่มมีขาวๆขึ้นมาจุดขาวๆ ไม่รู้ว่ามัน ไอจุดขาวๆไม่น่าติดอะ แต่ไอจุดธรรมดาเนี่ยไม่รู้ว่ามัน มันเริ่มหรือเปล่า หรือว่ามัน มันติดไปแล้วนะครับ ป่ะ เดี๋ยวผมพาไปอัปเดตปลา นี่ตู้ไม่ได้ล้าง แล้วก็พอดีนกแก้วตัวเนี้ย เขาท่อเขาเริ่มยื่นนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่เพื่อเทสเจ้านี่นะครับ เนี่ย มาเทสดูว่าเขาจะมีเชื้อหรือเปล่า หรือว่าแบบทดลองให้เขาแบบฉีดเชื้อนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องหาตัวเมีย จี บี แบบเนี้ยผมอยากได้ตัวเมียแบบเนี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยนี่คือตัวเมีย ดูสีอะเนี่ยผมผมต้องการหาตัวเมีย จี บี แบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ย แต่เป็นไม่รู้ผมอยากได้ จี บี สั้นนะ เพราะว่าผมผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำปลาสั้น เนี่ย โครงการคือเดี๋ยวจะทำปลาสั้นทั้งหมด นี่ดูดิ ตู้ก็ไม่ล้าง เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปทำชั้นวางใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดต นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็น จี บี ที่เอ่อเอามาจากพี่อ้วนนะครับ ดูดิ สวยนะเนี่ย เห็นไหม ผมว่าหัวเขามามากว่าไอ้เจ้าแซลมอนนะ ความรู้สึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่าหัวเขาจะยังไงบ้าง แล้วก็มุกมุกก็มากว่าเจ้าแซลมอน เจ้าแซลมอนจะหัวแบบเห็นไหม มุกมันจะขาด เห็นปะ ถามว่ามุกมันเดินข้ามหัวไหมมันเดินข้ามหัวแต่มันเป็นมุกที่มันเป็นจุดที่มันขาดกันอะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมุกมันขาด แต่เจ้าเนี้ยมุกไม่ขาดมุกเดินแบบทั้งเส้น เป็นเส้นเดียวกันนะครับ เห็นไหม ทุกเส้นเชื่อมต่อกันนะครับ เห็นไหม แล้วก็ไอ้เจ้าเจ้านี่ลอกเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่หัวเขานะครับแล้วก็ เขาได้ตรงเนี้ยเขาได้ความแดงนะครับแดงทั้งตัวเลยเนี่ยถ้าเทียบกับ อีกตัวนึงอ่ะ เนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็น short body นะครับ มันเหมือนมันจะแกนแกนนิดนึงนะมันจะไม่ค่อยโตนะแต่หัวเขาอะนูนอะไรเดี๋ยวก็เลี้ยงเลี้ยงกันไปให้เขาโตนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็ดูดิ ความแดงเห็นไหมมุกเดินเส้นเดียวเหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นมุกเส้นเล็กนะตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับก็ถ้าไม่มีเจ้าของก็เดี๋ยวก็เลี้ยงกันต่อไปครับเดี๋ยวรอพัฒนาการให้เขาโชว์ของเขานิดนึงตอนนี้ยังไม่มีคนเห็นยังไม่มีคนเห็นศักยภาพของเขานะ <laughs> หัวเขาก็เริ่มมาแล้วนะ ตอนแรกตอนแรกผมยังคิดว่าเอ๊ะทำไมหัวมันไม่มาวะ แต่วันนี้มาดูเอ้ยหัวเริ่มขึ้นละ ก็โอเค ส่วนนู่นเจ้าตัวเมียของเรา นี่ ตัวนี้เดี๋ยวรอตู้นะครับตอนนี้ตู้อยู่ตู้ยี่สิบสี่อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาตู้สามหกมาให้อยู่นะครับ นี่ ผมว่ามันก็สวยนะเนี่ยดูดิ พี่อ้วนแบ่งปันมานะครับตัวนี้ สวยเลย ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับปลาสั้นๆนะครับผมก็จะมาอัปเดตว่าตอนนี้ปลาผมไข่ไปแล้ว หนึ่งตัวแล้วก็ทำการ test ครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวผู้ที่ผมทำตอนเนี้ยจะ test ติดหรือไม่นะครับถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวรออีกหนึ่งเดือนนะครับก็จะทำการเข้าคู่ใหม่อีกทีนึงนะครับดูว่าเขา มีเชื้อหรือเปล่านะครับประมาณผมคิดว่าประมาณถ้าตัวเนี้ยผมจะทำประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งถ้าห้าครั้งไม่ติดผมก็น่าจะพอแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวเมียไปเข้ากับตัวอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้อง test ตัวเมียก็คือเอ้ยตัวผู้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง test ตัวผู้ด้วยนะครับก็จะมีเจ้าแซลมอนแล้วก็ ไอ้เจ้า ตัวปลาสั้นเนี่ยนะครับ ว่าเขามีเชื้อหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ขอให้ติดครับ ถ้าติดก็เดี๋ยวผมก็จะเอาปลามา แบ่งปันเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ถ้ามันติดจริงแล้วก็รอดอยู่รอดกันนะครับ อยู่รอดกันเยอะผมก็จะเอามาแจกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจกให้ เดี๋ยวผมจะคัดสวยๆให้ แล้วก็จะแจกนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ ยังไงใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดตามนะครับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย